สวัสดีครับ กับรายการเชฟกระทะจ๊วดนะครับ ตอนนี้ภาคนี้นะครับ วันนี้ผมจอห์นนี่จ๊วดนะครับขออนุญาตรายงานโตครับ สวัสดีครับ ส่วนผู้ช่วยกุ๊กนะครับ
สวัสดีครับ ผมดื้อสาธิตตายต่ำครับ
โอ้ยเอ้ย ที่สุดมึงหมวกแมงยังก็มุนแถวน่ะโอ้ยเขาไม่ได้ใส่แบบนี้
มุน
หมวกน่ะเขาใส่แนวนี้ เออ เอ้ยมุนมัดเลยนะครับเมียมเอ้ยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเป็นภาคต่อนะครับจากรายการแรกเชฟกระทะจ๊วดนะครับ วันนี้ รายการฮาฮาครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง อของจอนนี่มือปราบอินดี้ไปด้วยนะฮะกับรอยยิ้มสนุกๆเพื่อมามอบให้กับพี่น้องในบรรยากาศที่สังคมตึงเครียดนะฮะ วันนี้นะครับผมกับเชฟสาธิตนะครับจะพาทุกท่านมาแนะนำกับอาหารยุโรปหรือที่เรียกว่าอาหารยุโรเปียนนะครับซึ่งเป็นเมนูนะครับมาจากประเทศเยอรมนีนะฮะที่ผมเคยไปร่ำเรียนมานะฮะวันนี้นะครับสมัยที่ผมไปเรียนอยู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับกับเมืองโวบวกนะครับวันนี้ครับมาชิมนะครับมาดูกับอาหารนะครับนี่ครับปลานี้นะครับเออเป็นปลาที่สดๆนะครับ
บายบายอย่าง
ปลาอีกำ หรือปลาอีตู นะฮะอ่าวันนี้นะฮะจะมาดูนะครับอาหารสูตรของ ทางประเทศสากลยุโรเปียนะครับโอ้ยตั้งแต่สูตรกูก็กินขาดแล้วเนี่ย
โอ้ย ผมมันมัน มันไม่แลกมันไม่แลก
อ่ามันยังสิบริแดงถามเมือง
มันดีกว่ากินก่อนนี่
พี่น้องครับ มาวันนี้นะครับ เชฟจอนนี่นะครับจะทำอาหารให้ท่านทานนะครับให้ท่านชมนะครับ อ่า <laughs> อ่า สุดยอดครับ แนวจวดไปใส่ว่าแนวจวดออกมาแน่ด้วยรีบมาด้วยทีมงาน อ่าขวดขาวขวดเขียวเข้าไปใส่
เปิดเยอะไปไปเรือแล้วอ่ะ
เบิดแล้วบ่
เอาเงินมาเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเอาเงินกูไปซื้อ ทีมงานไม่เตรียมไม่เลย มีดกระบอกเขาเนาะอืมนะฮะ พี่น้องครับ มีโอกาสมาอุบลนะครับเด้อ มากินอาหารสากลน้ำผมนะครับเด้อ มื้อนี้ผมสิก้อยปลาอีกำสู่กิน
มันมันไม่มันไม่ดู
ปลาอีตูล่ะมึงหูบ่โลเท่าใดนี่ มึงหูบ่ว่าโลเท่าใดอืม อืม แซลมอนอีสานนี่มึงนี่ อ่า แซลมอนอีสาน มีโอกาสมาเที่ยวทงหน้าผม มากิน อาหารหรูๆอาหารเหลาของผม นะครับมากินอาหารเหลา นะครับ อืม อืม
คุณ หันอยากกิน
เออได้เกาแดกวอมึงแดกวอ อืม
เดี๋ยว
อืม
เออเอาเงินยนต์ไหม
อืม อืมเอาแนวจวดมาแนวจวดมา ไหนเออมาทีมงานทีมงานเออทีมช่องเรามึงเออ โอ้ยกินกับก้อยปลา มาทานพี่น้องมาทาน อืม อืม อ่า ก้อยปลา เอาแค่นอนนี่ก่อนนะครับ อืม อืม พี่น้องครับ อุบลราชธานีครับเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเนาะครับเนาะอยู่ชายแดนครับ ผมก็เกิดอยู่แผ่นดินนี้ บ้านของผมมีแม่น้ำมูลเป็นแม่น้ำสายหลักนะครับแล้วก็มีแม่น้ำซี่แม่น้ำ อ่าซี่บกซี่บายนะครับ มีโอกาสมาเที่ยว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวไอ้เยอะเยอะ
อืม เออ มีโอกาสมาเที่ยวอุบลนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมากินก้อยปลาน้ำผม ครับ อืม ปลาเป็นปลาแม่น้ำครับ ปลาสดๆซื้อจากแม่น้ำนะครับ อ่า สาธิต มึงว่างมึงก็นั่งซอยเขาขวยกูได้ดีบอกคุย เออ
ด้วยก็คุยไหมก็ดำมุนมือ
เออ อืมครับพี่น้องครับ ก้อยปลา ก้อยปลา นะครับเนาะ ก้อยปลาแม่น้ำมูลครับปลาอีกำ
ผมผมผมมาบ่ได้แลกบ่ได้แลกอีก
อืม เออ มีโอกาสมาเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวอุบลราชธานี เออกูเห็นสุดมึงนี่ กูก็ขีนแต่สาธิตเป็นแต่ตีนทำลงให้หน้าแล้ว <laughs> เสียบแมงหัวใส่สุดยางรู้สแต็กก้อยปลาเออ
ปรับขาลง
เออ สุดยอดเลยครับ
นี่
อ่า หลังจากนั้นแล้วครับเราต้องก้อยนะครับเราต้องฟักทีมงานมีมีดหนักๆในว่าทีมงาน ลิ้นไม้สาธิตที่ละพวกทีมงานเบื้องหลัง
มีอยู่ครับแต่เพิ่นตีอยู่มีด
มีมีดแบบผ้าบ่เว้ยมันยังฟักเขาไว้ อืม อืม น้ำก็หลายโพดเว้ย ที่น้ำบอกเนี่ยนะ เออมันยังสุกไว้เอายกสาธิตยกมึง อืม แมงมานั่งแดกนั่งขาแดกตัวนี้คุ้ยกูกูบ่อยมึงมานั่งซ้อยเขาขัวทาภาษากระตำหอม อืม ก้อยปลาเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานไอ้เชฟไอ้เชฟลูกชุบอยู่ไหนวะเอาเอามีดมีมีดหนักๆไหม
ยังไงไปแล้วนะครับ
ฮะ เออมันต้องแนวนี้ เออ อืม อ่าพี่น้องครับมาอุบลราชธานีครับมากินอาหารสูตรจากประเทศเยอรมันน้ำผม ก้อยปลาอีกำได้นี่
เดี๋ยวอ่ะ
อืมเคยกินบอสาธิต อืม พี่น้องบ้านเฮา คืออ่ามีโอกาสกลับมายามบ้านเด้อช่วงนี้ ฝนฟ้าหน้าน้ำหนองกำลังงามเขากำลังเขียวนะครับอืมอีสานยี่สิบจังหวัดเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับเนาะ สาธิตตกลงมึงสิฝากซอยกูบ่นี่ หึ
บ่บางก็
เออให้บอกให้สอนเนี่ยอันมือนั่นน่ะที่กูไปปล่อยมึงลงแล้วเขามารับมึงอ่ะตกลงเราเราพามึงไปใส่กูคือถามึงให้กูถาดนเด้
เนี่ย เว้ย เราไปร่วมปะทูเราวัน
อ๋อเราอ๋อเราขายปลาทูเหรอ
ครับ
เรากันยังพามึงไปเอาปลาทูไปลงก่อนนี่มาดิ
ครับยังยังมาผม นั่นนี่มา
เออบอกถึงแล้วเขาไปนำหาเราจากมือเนาะ
ครับ
อยู่อยู่ตลาดไหนมึงพ่อหูบ่ กูว่าเสียเงินเราอยู่ได้หาร้อยเพราะค่าน้ำมันรถได้มือนั่นหลังจากกูถ่ายถ่ายคลิปมึงนั่นแล้วนะแต่กูก็ลงสนกูก็ลืมเดี๋ยวเขานำไปหาเราในมือเนาะ
ครับ
อยู่ทางไหนวะเห็นว่าอยู่วารินบ่
อยู่วันนี้นะ
คนวารินหรือคนทางไหนเห็นว่าอยู่แถวใกล้บ้านบักเกม
เออ คน ก็เป็นเป็นพี่น้องครับ ก็มันมันมันเยี่ยมวนไหม
เกมอวดเนาะ อ่า อ่าพี่น้องครับ
เงียบเงียบพักเงียบเงียบพักแห้งเลยไอ้ มันที่ยา
อ่า
ที่เสียงมันขึ้น
ขี่เคียงมันจะขึ้นบ่จักเบิดเนาะมึงเนาะข่วยเอ้ย แม่งเลย
มันใจ
เอานี้อ่า
มันใจยังไง
สูตรกูข่วยมึงถาเบิ่ง
เออ
ก้อยสูตรกูบักนาว อ่าพี่น้องครับ มาอุบลมาหาผมโดด อืมถือเหล่ามานำ อืม ที่เด็ดที่เด็ด เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเบิ่งให้จบเด้อ อืมบักนาวใส่ อืม ที่เด็ด อืม สุดยอดเด้ อืมใส่ลายแนวล้วน อืม อืม สูตร จอนนี่มือปราบ แซ่บๆครับพี่น้องหลังจากนั้นครับ เอาลง อืม อืมเอาลงล้วน เอาลงล้วน เห็ดมันสุกครับกิน กินบ่สุกเป็นโรคหยังสาธิต
เป็นโรคกี่กระดึก
ฮะ
เป็นโรคกี่กระดึก
กี่กระตือก็ <laughs> โอ้ยอ่า นี่นะครับ ล้วนมันสุก ล้วนมันสุก เอาสาธิตเทหม้อให้กูนะ ยกหม้อให้กูนะ อืม อืม แดกแดกมาเนาะเนี่ยเนาะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เออเทตรงนี้ เออ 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 อืม อืม อ่าพอแล้วเอาหม้อลง อืม
ลงอ่ะ
เอาหม้อลงเอาน้ำนี่เทออก เอาน้ำนี่เทเอาน้ำเอาน้ำนี่เทใส่นี่หน่อยนึง อันนี้เอาเทใส่นี่
นี่
เออเทเอาน้ำนี่เทใส่นี่จับนี่ดิล่ะ เทเทใส่นี่เบิดนี่
ไม่ได้วะ
เออเทมึงมาเฮียใส่กูได้เออ เทเทใส่มันเบิด เออ แล้วเอาเอาหม้อนี้ว่างนี้ ว่างนี้แล้วเอานี้เอาหม้อนี้เทใส่นี้
โอ้ย
<laughs> เปล่าที่เราเว้ยมันสิบ่ได้แดกไฟมันสิเออเปล่าเนี่ยเออขั้นตอนกรรมวิธีมันเป็นแนวนี้ เออ เออ เออเอาอันนี้ยกยกเอาอันนั้นบ้างมานี้ เออเอาหมอนี้บ้างมานี้เอาหมอนี้เอายกนี่ไป จับนี่ไป ไปบ้างหัน เออไปบ้างนี้เออ แล้วเอาหมอนี้เอาหมอนี้มาบ้างนี้มาบ้างหนากูเออ เออแล้วเอาหมอนี้เทใส่ดี เปล่าที่เราบอกคุยเอ้ยเห็นบ่ล่ะเมียกูโทษดำอืม
ไอ้
เดี๋ยวเขาหนึ่งเมียหน่อยโทรมา เอาวางในเพื่อน เออ อยู่ในใจเจ้าเสมอ
นะมันกินเลยนะ
เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวไปถ่ายคลิปอยู่ข้าวนึงเท่านี้ละ เนี่ยเห็นบ่ล่ะมักโทษน้ำเมียกูเนี่ยถึกตีนกูมือ เทลงโอ้บ่แมนเออแมนเทแล้วกูสิเอาใส่นี่ข้างนี้อืม โอ้ยมึงนี่
พยายามเลิกอายุ
เออพอโอเคว่างทั้งหันที่นี่หมอนี่ว่างทั้งนี้ เออ โอ้ยท่อนี้ก็เลี้ยวมึงเฮ็ดให้มันเสียเวลาเวลาเฮ็ดให้มันยุ่งมันยาก บอกไว้เฮ็ดขั้นตอนรวดเร็วรวดเร็วเออเอาหลังจากนั้นเอามึงหน้าที่ปรุงให้กูแดกดิเอา เอาปรุงสูตรมึง เอา นี่ผงชูรส
ผมรู้ว่าได้น้ำมาเขา
บัวใส่ได้มาเขาอ่าเอาลง เออ เออ อ่า อ่าโอ้มึงใส่หลายแท้
เมื่อไหร่
บ่หลายบ่เอาอีหยังอีก เอาน้ำใส่แหน่มันยังร่วน เอา กูให้เกียรติมึงปรุงเลยนี่ เออ อีกแน่กูว่าบ่เผ็ดเด้
เดี๋ยวมันเผ็ดโพด
เออ
ครับโม
อ่าเอา
โมเป็นยังใช่ไหมเลย
เออบ่เผ็ดจังใส่แม่ก็ได้แม่นบ่กันเผ็ดมันเอาออกบ่ได้แม่นบ่
เออ มันมันออกมาแล้ว
อืมเอาเอาลง อู้หลายไปเลยเลยวะ เรือออกวะ
มา
เอาเฮ็ดจังไดต่อคนเนาะอ่า อ่าครับ นี่นะครับก้อยปลาอุบลราชธานีลาบปลานะครับ บรรยากาศยามแลงๆนะครับ พี่น้อง อืมเออน้ำปลาเอาให้ใส่ อืม ก้อยปลาแซ่บๆพี่น้องมีโอกาสนะครับมา <laughs> เอาชิดใส่ อืม ความแต่งตัวหน้าขวดแมงผ้ากูเจ็ดก้อยปลาข่วยกูดูว่าสีอาหารยุโรป
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปถือว่า
<laughs> โอ้หอมห่วยๆเลยพี่น้อง สูตรผมเป็นคนคั่วภาษาที่เป็นคนปรุงครับ เชฟกระทะจ๊วดนะครับก้อยปลานะครับบักนาวใส่อยู่ภาษาทิต
ถ้าผสมกันได้เนี่ย
เดี๋ยวนะเอาซิม
ด้วย
แจ๋ว อืมสุดยอดเลย
เจ้ายังไงบ่บ่นั่นใส่ปะหอม
อืม ใส่ละผักหอม
เดี๋ยวก็จะเจ้าไว้เลยเออ
อืม อืม เด็ดใส่ อืม สุดยอดเลยหอมเปรย์ ภาษาอังกฤษเรียกว่ามิ้น เออ
หอม สะ
อืม
สะระแหน่
สาระแหน่อืม จากเบิร์ดมึงนี่ เอากินแล้ว เอาตัก มา อ่ะพี่น้องครับ ลาบปลาอีกำครับอืมก้อยปลาอีกำนะครับเนาะสูตรสาธิตตายต่ำกับจอนนี่จวดนะครับจอนนี่มือปราบนะครับเนาะ แซ่บๆนะครับมีโอกาสมาเด้อโอ้ทีเด็ดแซ่บของมันตัวละ มันปรุงแซ่บตัวละครับ อืม อ่ากินกับเหล้าขาวนี่มาทาน อืม อ่า อ่าสุดท้ายนี้ครับขอทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้พบแต่ความสุขครับมีโอกาสมาอุบลราชธานีสาธิตยกลงนะ มาเที่ยวทงหน้าผมนะครับเด้อสาธิตเทกับเขาแซ่บดีครับอ่าให้มันปรุงให้กินนะครับมีโอกาสมานะครับเด้อขอความสุขจงบังเกิดแก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสุดท้ายนี้ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปอย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับสวัสดีครับจวดสาธิตจวด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชฟกระทะจ๊วดครับ
จวดจวดครับจวดจวด